เลี่ยน
ครับ
ให้อยากเข้าไปถ่ายในป่า
อยากไปในป่า
เพราะว่าภาพเกือบทั้งหมดที่อยู่ในป่าเนี่ยมันก็จะเป็นสัตว์ท้องถิ่นเรา
ครับ อ๋อ
ยกเว้นบางตัวที่มันสามารถที่จะเข้าไปไป ก่อความรบก่อความ
ครับ
รบกวนอยู่ในป่าได้
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเป็นเนทีฟเป็นสัตว์ท้องถิ่นเรา
อ่าครับ
ถ้าเกิดเราจะถ่ายภาพสัตว์ ต่างถิ่น
ครับ
ก็ถ่ายอยู่ในบริเวณในเมือง
อ่า
ตามบ้านตามพื้นที่เกษตรอะไรต่างๆเพราะว่าสัตว์ต่างถิ่นเนี่ยมันมันสามารถจะปรับตัวเข้าในพื้นที่แบบนี้ได้ หลายชนิด มันไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้าไปอยู่ในในธรรมชาติได้ยกตัวอย่างเช่นรู้จักมดคันไฟใช่ไหมครับ
รถไฟครับรู้จักครับ
มดคันไฟที่มันกัดเราเจ็บๆเนี่ยครับ
ใช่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 
มดคันไฟเนี่ยมันเจอได้เฉพาะใน ใน เมือง หรือแม้กระทั่งพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ติดกับเมืองแค่นั้นเองในป่ามดคันไฟไม่สามารถจะเข้าไปได้เข้าไปได้
อ๋อ อ๋อ
มันไม่สามารถจะปรับตัวเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันมันมีความอุดมสมบูรณ์ได้
ครับอาจารย์
อย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นสัตว์อื่นๆก็ใกล้เคียงกันครับ